ก็สวัสดีท่านผู้ชมทั้ง30 ล้านคนเลยนะครับผมอยู่กับการรีวิว Dead by Daylight นะครับผม
Oh, the misery. Everybody wants to be my enemy. Spare the sympathy. Everybody wants to be my enemy.
ก็โดยสำหรับเกมนี้นะครับผมจะเป็นเกมแนว Survival Horror ที่เปิดตัวในปี 2016 นะครับ โดยผู้เล่นนั้นจะถูกแบ่งออกเป็น 2 ฝั่ง ได้แก่ฝั่งของฆาตกรและฝั่งของผู้เอาชีวิตรอดนะครับผม โดยระบบการเล่นนะครับผมผู้เล่นฝั่งผู้เอาชีวิตรอดเนี่ยก็ต้องทำการปั่นไฟแล้วก็หนีฆาตกรโรคจิตให้ได้นะครับผมส่วนสำหรับฝั่งฆาตกรเนี่ยก็ต้องทำการขัดขวางผู้เล่นฝั่งเอาชีวิตรอดแล้วก็ทำการฆ่าผู้เล่นฝั่งเอาชีวิตรอดให้ได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งใครนะครับผมที่กำลังหาเกมสนุกๆไปเล่นกับแฟนหรือไปเล่นกับเพื่อนนะครับผมทางเราขอบอกเลยว่าเกม Dead by Daylight เนี่ยถือว่าเป็นอีกเกมที่โคตรทำลายมิตรภาพเลยนะครับอย่าไปหาเล่นกับเพื่อนนะถ้าเกิดว่าใครที่กำลังหาแฟนเนี่ยก็แนะนำว่าอย่าเล่นกับแฟนนะครับไม่งั้นมีตีกันตายแน่นอน โดยถ้าใครที่มาซื้อใน Steam วันนี้นะครับผมบอกเลยเกมนี้ลดเหลือแค่ 549 บาทนะครับผมโอ้โหโคตรคุ้มเลยแม่เจ้าเย่
My soul, it wants my heart. No one can hear me scream. Maybe it's just a dream. Maybe it's inside of me. Stop this monster. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I
Feel like a monster.
I hate what I've become. The nightmare's just begun. I must confess that I feel like a monster. I feel it deep within. It's just beneath the skin. I must confess that I feel like a monster. I'm gonna lose control. It's something radical. I must confess that I feel like a monster. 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 I feel like a monster.